สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling นะครับวันนี้ก็มาแนะนำสำหรับใครที่เป็นสายเติมน้อยสายฟรีนะครับผมนี่ไม่ได้แตะเลยแต่ว่าถ้าเติมอัดจะดีกว่านะครับมันจะทำให้เลเวลเราไปได้ไกลกว่านะครับผมแนะนำถ้าเติมเติมแพ็คนี้ เลยนะครับผม มาดูที่ตัวหลักของเรานะครับผมอ่ะมาดู stat ของผมนะครับอัตราคิสามสิบหกแล้วก็ damage คิก็อยู่แค่เก้าสิบจริงๆควรที่จะอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับกับหนึ่งร้อยห้าสิบกำลังดีอันนี้ แล้วก็อาวุธจะเป็นอาวุธที่มีในระบบนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นเราต้องเล่นของในที่ระบบมีให้จะดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นการอัพ status ประมาณนี้ครับ แนะนำว่าลง หลังๆเนี่ยผมจะลงเป็นคีย์แหละเพราะว่า damage มันก็เยอะอยู่ครับจะเน้นเป็นอัตรากับ damage คีให้มันเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม แต่ว่าอัพประมาณนี้กำลังดีต่อมามาดูพวก hunter นะครับผมจะ ใช้ตัวนี้เป็นหลักถ้าใครจะมีเนี่ยใครมีนะครับผมใครมีเออตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่า support ได้ค่อนข้างดีนะครับดีมากๆเลยเออเพราะว่า skill เขาแบบว่าเพิ่มเกจให้เพื่อน นะครับ เมื่อใช้จะฟื้นฟูเกจให้เวลาสลับตัวอะไรเงี้ยเออ tactical แท็กแท็กแท็กปุ๊บมันจะเพิ่มเกจไปเรื่อยๆเพิ่มเกจไปเรื่อยๆเวลาเราแท็กเพื่อนเร็วๆโอเคมามาดูตัวหลักๆนะครับผมจะใช้น้องเอมม่า นะครับในการ break บอส fighter ของเรา skill ผมก็จะไปประมาณนี้เลย แล้วก็ตามนี้ครับของใส่เซตเบรกก็ได้ครับแต่ว่าใส่เซตพลังโจมตีธาตุไฟก็ดี แหวนก็จะเป็น ประมาณนี้ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าตัวละครต้องการ stack อะไรนี่เน้นไปสองอันนี้ก็ได้ครับอันแรกไม่ต้องเน้นขนาดนั้น หมดแล้วครับ อาวุธก็ไม่ได้มีเยอะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับผมจูอิน คือเขาบอกไม่ดีนะครับแต่ว่ามันระบบมันแจกอะเราก็ควรที่จะเล่นไว้นะครับเพราะว่า ดีกว่าไม่มีดีกว่าเออดีกว่าไม่มีครับผม ก็อัพไม่ได้อัพเยอะครับ skill แต่ว่าเอามาเคลียร์บอสหลายๆแบบ ช่วยได้ครับจอเกาะ จอเกาะก็คือผมจะใส่ skill นี้ก่อน แล้วก็ใส่ skill นี้ต่อเพื่อที่จะลด cooldown ของ skill นี่นะครับผม skill กำปั้นเหล็ก ใช่ป่าวะมันมัน skill ใด skill หนึ่งก่อนอะเออ skill นี้เราถูกละแล้วก็ใส่ skill นี้มันจะลด cooldown ของ skill นี้เออเวลาแบบจอเกาะบอสเวลาเราเล่น hunter เนาะ ของก็จะใช้ใช้เซตเบรกนะครับผม ไม่มีอะไรครับตัวนี้ไม่มีของที่แบบตรงสายเลยเออแต่ว่าใส่เพื่อที่จะแบบว่า เร่ง damage เกาะบอสให้มันแบบลดไวๆนะครับผม ก็จะบอกอยู่ status แนะนำตอนนี้ ทะลุป้องกันกับ damage ลบ ตัวนี้ก็ดีครับดีกว่าไม่มีดีกว่าเออ นอกนั้นก็ไม่ได้เล่นสักเท่าไหร่ไม่ได้อัพเลเวลครับเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวไว้เติมอัดไว้เดี๋ยวไว้เติมอัดเออตอนหลังนะไว้เติมอัดแต่ว่ามาเล่นให้ดูก่อนว่ามันเล่นได้ครับสายสายฟรีมันก็ผ่านได้แบบค่อนข้างเยอะนะ ลึกเลยอะไรเงี้ยเนี่ยมาดู คอนเทนต์ที่ผมผ่านนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยระดับ hard ผมก็ผ่านมาถึงนี่ละเนี่ยมันเวลห้าห้าห้าสามละ แต่อันนี้ไม่ไหวจริงครับมันโหดมันโหดเกิน บอสสองตัว damage ต้องแบบแสนหกสองสองตัว damage แสนหกอ่ะบอสสองตัวเออ หนักจริงอันนี้หนักจริง แล้วก็ เป็นระดับง่ายนะครับนี่ก็มาตันตอนเวลสี่เจ็ดเนี่ย ไปต่อไม่ได้แล้วครับ มีอะไรทำแล้วครับอันนี้ไม่มีอะไรให้ทำแล้วทำหมดละ ต่อมาเป็น gate นะครับเวลาเราจะเร่งเลเวลก็เป็น gate นี่เองอืมเคลียร์ถ้าเราเติม วี พี เนี่ยมันจะกวาดได้เลยเห็นไหม ค่อนข้างที่จะ เออเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวจัดเลย ต่อมาเป็นบันทึกห้องอันนี้ก็ควรที่จะไปเล่นบ่อยๆนะครับ ได้กิจกรรมได้ของแต่ว่าใครทำตอนไหนมันก็ทันอยู่แล้วเนาะ ก็ mission ครับเคลียร์ ดันที่เราเคลียร์ไหวครับ ผมว่าแมงมุมง่ายสุดละ ง่ายกว่าหมาอีก หมาแม่งแบบไม่มีธาตุน้ำอ่ะไม่ไม่ไหวอ่ะแข็งเกิน เออถ้ามีธาตุน้ำแต่เอามาเคลียร์แต่ก็เคลียร์ได้ครับแต่ผมขี้เกียจเคลียร์เฉย ตอนหลังๆมาเคลียร์ แล้วก็ดันอีกลิกกับดันมาก็อันนี้ก็ไล่ๆกันครับ จะไปนั่งไล่ทำ คือผมไม่อยากรีบทำมากเพราะว่าอยากให้ damage มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยมาเคลียร์นะครับ เพื่อที่จะแบบว่าได้ของรางวัลที่มันแบบมีโอกาสได้ทอง แต่ยังไม่ได้ทองเลยแวนเออหมาก็เหมือนกันครับ ไอ้ค้างหมาก็มีโอกาสได้ทองแต่ยังไม่ได้ทองเลย <laughs> ครับ แล้วก็สมรภูมิ ทดสอบ เออก็เนี่ยไม่ได้ทำเหมือนกันพอเยอะยี่สามก็ไม่ได้เคลียร์เลย ทิ้งไว้งั้นครับแล้วก็เวลาเหมือนกัน ก็เล่นบ้างครับอันเนี้ยไม่มีธนูเขาบอกว่ามีธนูนี่ช่วยได้เยอะธนูกับปืนแสง ช่วยได้ค่อนข้างดี แต่หมาเฝ้าประตูนี่คือแบบยังไม่มีใครผ่านเลยอะโคตรโหดหมาเฝ้าประตูโคตรโหดผมบอกเลย ผมไปเล่นมาวันนี้โอ้โห โหดชิบหายเออทุกคนโหดจริง เออแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่อ่ะทำยังเพิ่งยังไม่ได้ทำเหมือนกันเดี๋ยวมานั่งทำตอนหลัง โอเคครับประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะใครใคร เพื่อนๆคนไหน อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแนะนำอะไรก็บอกกันได้นะครับหลังจากนี้ก็น่าจะเติมอัดไปบ้าง นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน